วัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ใน ช่องวิทวัสสิทธิสังนั่นเองก็วันนี้เราจะมาสร้าง กรงสัตว์ที่ โคตรจะใหญ่ครับ แต่น่าจะไม่ใหญ่มากนะ โอเคมา เริ่มเลยแล้วกัน เออนี่แร่ทองแดงใช่ไหม อุ้ยทำไมแร่มันสวยกว่าเดิมเนี่ย โอ้พอปรับแบบนี้ปุ๊บแร่สวยกว่าเดิมมา เราจะไม่ให้มันสู้กัน นะ แต่นี่เราจะ ให้มัน มาเล่นกันเฉยๆจะสร้างกรงสัตว์ ให้เลี้ยงมันเฉยๆ เอาแต่ โอ้ยสวัสดีโอ้สวัสดีเจ้ามาลาย กำลังทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อกำลัง กำลังสร้างไอ้นี่อยู่นะสิ อ๋อ แล้ว โทรศัพท์นาย แล้วนาย มีแอปเจ๋งๆหรือเปล่าแอปเจ๋งๆอะไรเหรอ เจ้ามา นั่นก็คือแอป Knock Booster อ๋อ Knock Booster อย่าลืมไปโหลดกันนะ แอปนี้เพิ่มความเร็วได้นะ เนี่ย เอ้ากดผิด เจ้ามาลายนี่ฉันรีวิวแอป Knock Booster ไปแล้วนะเนี่ย อ๋อโอเค มา เราจะสร้างกรงให้ใหญ่มากเอ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นหมีไล่ตัวอะไรอยู่ โอ้กรงก็ค่อนข้างใหญ่นะ สัตว์เลี้ยงที่ผมจะเอามาเลี้ยงนี้ไม่ใช่ตัวอะไรจะไหนนั่นเองเป็นตัวที่เราเอามาสู้กับแรดเอามาสู้กับปลาฉลามนั่นคือเราสัตว์กินเนื้อทั้งหลายนั่นเอง เราสัตว์กินเนื้อทั้งหลายเนี่ยบอกได้เลยว่าพอเอามาลุมแรดแล้วเนี่ยมันโหดมากเลยนะแต่พอไม่เอามาลุมมันแพ้แรดกันทุกตัว แล้วก็แพ้ฉลามด้วยนะ แต่สัตว์ที่โหดที่สุดใน Survival Craft นะที่ผมจัดอันดับให้ ไปนั่นก็คือเป็นสัตว์บกนะส่วนสัตว์น้ำนั่นเดี๋ยวให้ จัดอันดับทีหลัง มา เอาละเจ้าสัตว์พวกนี้มันจะ มันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากเลยนะ มาดูเจ้ามาสิ มาดูชอบใจอ่ะเอาเจ้าม้าเจ้าม้าไป เจ้าม้าเฮ้ยเจ้าม้าหวัดดี สวัสดี นายมาทำอะไรเหรอเจ้าม้าอ๋อไม่อ่ะฉันก็อยากมาดูนายสร้างกรงยังไงล่ะ อ๋อนายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ๋อฉันเป็นผู้ชายเอ้ยฉันเป็นผู้หญิง อ๋อส่วนเราเป็นผู้ชายนะ โอเคยินดีที่ได้รู้จักจ้ะโอ้ my god ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ทำยังไงฝนมันเลิกตกวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ มาเปิด Ood ดีกว่า เพื่อความ อะไรก็ไม่รู้มาเปิด Ood ก่อนเลย เปิด Ood มา นี่แหละกรงสัตว์ขนาดใหญ่นะเดี๋ยวจะสร้างกรงสัตว์กินพืชแล้วก็กรง ปลาด้วยนะโอเค มาดูกัน อืม Ood มาก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าทำไม Ood ไม่ได้ ทำไมเปิด Ood ไม่ได้เดี๋ยวขอเดี๋ยวกลับมาโอเคได้แล้ว โอเคอยู่ นี่แหละ มาเอ่อ เจ้าหมาเดี๋ยว นายคิดว่าฉันจะ เราจะเจ้าหมาว่าไง นายคิดว่าเราจะ โอ้โห สัตว์พวกนี้เนี่ย ปราบนายได้หรือเปล่า น่าจะปราบฉันได้นะเพราะฉันไม่กล้าสู้อ่ะโอเค เราขอกินน้ำก่อน โอเคกินน้ำเสร็จแล้ว สร้างต่อ ตรงแหละมา มา สร้างไอ้นี้ สร้างไอ้นี้เลย อืม สร้างเลยสร้างเลยเออ อืม อะไร อยากรู้จังว่าเจ้าสัตว์พวกนี้เนี่ยมันจะโหดสักขนาดไหน มา อุ้ย อะไรเนี่ยนี่คือเกม Survival ครับนั่นนี่เกมที่สนุกกว่าเกม Minecraft นั่นนี่มีหลายๆอย่างเลยนั่นนะ คล้ายกับ Minecraft แต่รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่สนุกกว่า Minecraft เพราะว่า เออมีสัตว์มากมายเยอะแยะมากมายเยอะกว่า Minecraft แน่นอนนะ บอกได้เลย แต่คิดว่านะ มันอาจจะดุร้ายกว่าของ Minecraft นะ แถมแต่ละตัวยังโหดมาก ที่สร้างสร้างสร้าง แหละ เอาแหละนี่คืออ๋อ เจ้ามาลาย อะไรเหรอ นายขอฉันขอประตูรั้วหน่อยโอเค จงเซ โอ้ประตูมาแล้วว่ะขอบคุณนะเจ้ามาไม่เป็นไร โอเคโอ้เจ้ามานี่ท่องคาถาได้ดีมาก อ้าว เออ นี่แบบนี้ โอเค เจ้าม้านายท่องคาถาได้ดีมากเจ้าม้านาย ขอบคุณนะ โอเคไม่เป็นไร ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเติมทองแดงไว้บนหลังคาทีหลังนะ มาเลือกสัตว์กันดีกว่านะสัตว์ สัตว์ก็เหมือนตัวที่เรามาสู้กับแรดนั่นแหละมาเริ่มจากเสือสิง จากัว ลีโอพาร์ดโอเค แล้วหลังจากนั้นนี่เอาไป เจ้าสัตว์พวกนี้มา เมื่อไรฝนจะหยุดตกเนี่ย เมื่อไหร่ฝนในเกมนี้จะหยุดตกนะเนี่ยโอ้ฝนในเกมนี้อาจจะตกนาน แน่นอนน่าจะเหมือนของจริงนะตกนาน เอิมน่าจะครบแล้วแหละ เดี๋ยวเราเอาอาหารมาให้พวกมันนอนก่อนนี่เห็นไหมพื้นที่ของพวกนายเยอะแยะ มาอ่ะ อาหารอาหารอาหาร <laughs> ใครจะพุ่งมาโจมตีอาหารก่อนเอาแล้วเอาแล้วเสือพุ่งมาโจมตีแล้ว ยังไง ยังไง โอ้โอ้โหโอ้ยเสือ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  เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นกบ้า ไอ้นกบ้าไอ้นกบ้าเออ นกยุง ไอ้นกคาสวอรี่ ไอ้นกแคสวอรี่เออนั่นแหละ ไอ้นกแคสวอรี่บ้า โอ้ยฆ่าเสือโคร่งเกือบได้เอาแล้วโอ้แล้วเสือโคร่ง โอ้โหเสือโคร่งเติมพลังได้แล้ว ยำยำอร่อยจังเลย อืมอร่อยนั่นแหละพวกเรา โอเค อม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  เอ้ยสัตว์ข้างนอกไม่เกี่ยวนี่สัตว์เลี้ยงของเราต่างหาก อ๋อสัตว์เลี้ยงของพวกแกกับสัตว์เลี้ยงเอ้ยสัตว์เลี้ยงของพวกแกกับตัวฉันก็เหมือนกันนั่นแหละเฮ้ย โอ้ดูเหมือนจะไม่มีใครมาสนใจเจ้านกคาสเบอรี่นี่เลย มา อ้อยหิว มา นี่นายมีอาหารมาให้มีห้องมาให้ฉันไหมเนี่ย อ่ามีบ้านมาให้พวกเรานอนไหมเนี่ย อ่าฉันสร้างมาแน่นอน แน่นอนเจ้าเสือ เดี๋ยวฉันขอหา ของเพิ่มเติมก่อนนะตกแต่งบ้าน มา นี่แหละหินนี้เลย นี้เลย เออ หินนี้นี่แหละ เอาไว้ตกแต่งบ้านให้พวกนายนะ นี่แหละหินที่ฉันจะทำ ห้องนอนให้กับพวกนายนะเอาแหละ นี่สำหรับห้องนอนของตัวอะไรดี เอาพวกเราดีกว่านะพวกเรามันต้องกะกะโอเคได้เลยได้เลย ได้เลยนะเจ้าหมาป่า แก๊งหมาป่าจะนอนตรงนี้นะโอเค ต่อไป ติดโคมไฟด้วยเลย มันจะได้สว่างตอนกลางคืน โอ้ มา มา หวัดดีนี่เพื่อนของเจ้าสิงโตตัวนี้ใช่ไหมใช่ อ๋อหวัดดีฉันก็เพื่อนเขาเหมือนกันนั่นแหละ ยินดีที่ได้รู้จักนะเสือ โอ้ อ่าหวัดดีเพื่อนโอ้พื้นที่นี้กว้างใหญ่มาก แต่ว่ามันตกกว้างใหญ่อย่างนี้ กว้างใหญ่กว้างใหญ่มหาศาล กว้างใหญ่ กว้างใหญ่มหาศาล ใช่นี่ห้องนอนของนายเหรอเจ้า หมาใช่ห้องนอนของพวกเรานี่แหละอันนี้ นี่ บ้านเพื่อนของพวกเราอยู่ตรงหน้าใช่ไหมใช่แล้วบ้านเพื่อนของพวกเราอยู่ตรงหน้าเอ้าไอ้นั่นขึ้นมาทีนี่หายเลยเหรอเนี่ยไอ้บ้า ไอ้บ้า แล้ว สร้างสร้าง สร้างให้ ไฮเทค โอเคมาสร้าง เออ ไม่มีเพื่อนฉันมาเยี่ยมหรอไม่เพื่อนนายอาจจะมาเยี่ยมตอนกลางคืนก็ได้โอ้โอเคงั้นแต่พวกเรานี่จะนอนยากนะ นะพวกเราจะนอนยากมาก เอาแหละ มา ให้พวกเรา อยู่ที่นี่ก็สนุกดีเหมือนกันกว้างใหญ่มีพื้นที่ให้เราเล่นเยอะเลยใช่ จุดให้อาหารอยู่ตรงกลางแล้วกันนะ จุดให้อาหารเอาอ่ะ เอา stone มา เอา stone slab มาเอา stone slab มา เอา stone slab มา เอา stone slab มา เอาแหละอืม ช่างดีจังเลย เอาละพัฒนาไปแต่ละขั้นนะ พัฒนาไปแต่ละขั้นขั้นนะมาขั้นต่อไปเป็นบ้านที่ ดูจะสวย กว่าเดิมนะนั่นก็คือ ห้องนอนให้สำหรับเสือและสิงโต นี่นอนชมเพื่อนตัวเองด้วยนะเวลาเพื่อนมาเยี่ยม เออ นอนชมเพื่อนนะ นี่ นี่นะเป็นห้องสีน้ำเงิน นี่สวยกันเลยทีเดียวสีโปรดของผมด้วย เอาแหละ อุดอุด มา โคมไฟ โคมไฟมา นี่พวกเรา ห้องนี้ก็สวยมาก ส่วนห้องต่อไปเป็นห้องขั้นสูงแล้วนะ ห้องต่อไปเป็นห้องขั้นสูงเพราะเป็น ของหมี โอเคมา อ๋อ มา ดูไหนกลางคืนโอเค เยี่ยม โอเคมา ไปแล้วก็ปิดท้ายด้วย สีอะไรดีที่มันดูสวยงามโอเคสีนี้แล้วกันนะโอเค ต่อไป ไฟโต๊ะนะ โต๊ะเอาเป็นไม้ อืมแข็ง โอเค สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ โอเคเอาแหละ ตอนนี้ผมคิดว่าปิดคลิปเลยแล้วกันนะ เอาแหละเอาปิดคลิปก่อนเลยมา โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกันนะ เอาบอกลาคนดูหน่อยเอาแหละอย่าลืมกดติดตาม ช่องวิทยาวัฒน์สิทธิสังกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย